ครับวันนี้พาดูบอนหน้ากากฟาโรห์นะครับผม เป็นบอนนอกนะครับผม หน้ากากฟาโรห์นะครับสวยๆนะครับ ต้นยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะครับ ก็ปลูกเลี้ยงน้ำนะครับ เลี้ยงน้ำ แต่ช่วงนี้น้ำจะแห้งนิดนึง <laughs> ยังไม่ได้เติมน้ำเลยครับ ตอนนี้ยังเป็นใบน้อยอยู่ยังไม่ขึ้นเป็นหน้ากาก กระดูกยังไม่ค่อยชัดนะครับ หน้ากากฟาโรห์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ยังไม่งอนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะงอกลับมาเป็นแบบนี้นะครับ ยิ่งใบใหญ่เขาก็จะยิ่งงอเยอะนะครับ แบบนี้เลยครับ หน้ากากฟาโรห์นะครับ เป็นบอนนอกนะครับ โคโลคาเซียนะครับ ลูกนะครับ ต้นนี้จะเป็นต้นลูกนะครับหน่อนะครับ แตกออกมานะครับจากต้นแม่นะครับ จริงๆต้นแม่ใหญ่กว่านี้นะครับ หญ้าไม่ได้ถอนให้นะครับ หญ้าตัวนี้เขาเรียกหญ้าอะไรนะ รากกล้วยหรืออะไรนี่แหละสามารถรับประทานได้นะครับ ต้นรากกล้วยนะครับ ขึ้นอยู่ในกระถางด้วย แห้วหมูนะครับ แห้วหมูต้องถอนทิ้งนะครับ บอนหน้ากากฟาโรห์นะครับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์ที่หายากนะครับ ก็ปลูก ติดไว้นะครับ เป็นบอนที่มีราคานะครับเผื่อจะกลับมามีราคาอีกนะครับ เราก็เลี้ยงไว้ให้ได้เยอะๆนะครับ ต้นน้อยๆก็ขึ้นนะครับ ต้นน้อยๆข้างล่าง ต้นน้อยๆต้นน้อยมากลูก นี่ก็มี 3-4 ต้นนะครับผม สวยๆนะครับ เดี๋ยวเลี้ยงไว้เรื่อยๆก็จะใบใหญ่นะครับใบใหญ่มากนะครับ บอนฟาโรห์นะครับ แบบสวยๆนะครับ หน้ากากฟาโรห์นะครับผม โอเคนะครับพาดูบอนนะครับวันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ